สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้ก็มาดูบรรยากาศตอนค่ำนะครับผม โอ้ เรามาดู สีดอโพเงินนะครับผม กับการดังไฟให้น้องครับผมจุดไฟให้น้อง ยุงเยอะครับผม ดูครับผม น้องก็กินอ้อยนะครับ ตอน ค่ำตอนนี้นะครับผมกินอ้อยอยู่นะครับ ดูกองไฟของน้องนะครับผม ตั้งสองกองเลยนะครับผม เพราะว่ายุงเยอะครับผมถ้า น้องสีดอโพเงินนี้ไม่เหมือน เชือกอื่นนะครับ ถ้ายุงเยอะนี้ ถ้าไม่ได้ก่อไฟนี้น้อง นอนไม่ได้เลยครับผม เพราะว่า น้องเป็นช้างที่กลัวยุงที่สุดเลยครับ ช้างเชือกนี้ครับผม ถ้า วันไหนฝนตกน้อง ได้นอนเลยนะครับผม กับ ที่ควรก่อไฟให้นะครับผม ก็จะมีควร ยุงไม่มารบกวนมากครับผม ดูครับผม โอ้กองไฟลุกอย่างแรงเลยนะครับนี่ ก็ผูกติดบ้านเลยนะครับนี่ นี่ก็เป็นบ้านของ สีดอโพเงินนะครับผม ของควรเองครับผมผูกอยู่ติดเลยนะครับผม ดูครับผม ได้หา ท่อนฟืนใหญ่นะครับผม มาก่อไฟให้น้อง ดูครับผม บรรยากาศตอนค่ำนะครับ นี่ก็เป็นกองสับปะรดของน้องนะครับผม กับกองอ้อยนะครับกองอ้อย โอ้ ก็ ผูกอยู่ติดกับที่นอนของ ควรเองนะครับผมอยู่ติดกันเลยนะครับผม เพราะว่า ปีนี้ยุง เยอะน้ำเยอะนะครับผมน้ำขึ้น เรื่อยๆเลยนะครับผม น้ำก็เยอะครับผม ดู โอ้ นี่ครับผม บรรยากาศ ตอนค่ำเลยนะครับนี่ เปลี่ยนบรรยากาศตอนค่ำนะครับ กับน้องโพเงินนะครับผม อยู่ติดบ้านอย่างนี้นะครับผม น้องก็อยู่ใกล้ชิดกับควรนะครับผม ควรก็ได้เห็นน้องลุกขึ้นดูครับผม เพราะว่า กลัวหลุดกลัวขาดถ้าไปผูกที่อื่น เพราะว่ายุงเยอะครับผม แต่เราผูกอยู่ที่ติดบ้านนี้เราสามารถ ก่อไฟได้ทั้งคืนนะครับผม คืนหนึ่งก็ลุกมา ดังไฟสองสามหนครับผม อาการของน้องกินอ้อยนะครับมาดู กองไฟกองข้างหลังน้องโพเงินโอ้โห ลุกท่วมเลยนะครับ ดูครับผม น้ำตาไหลด้วยนะครับผมเพราะว่า เมื่อคืนนี้ยุงเยอะครับผมจุดให้อยู่แต่จุดกองหนึ่งนะครับผม สงสัย กองหนึ่งจะไม่พอวันนี้เลยจุดเพิ่มเป็นสองนะครับผม นี่ครับ ควรเนี่ยก็ได้ไปหาต้นไม้ มาก่อไฟให้น้องนะครับมีแต่ ท่อนฟืนนะครับเนี่ย เราก็ จะดังไป วันละนิดนะครับผม ดูครับผม ปกอยู่ติดหน้าบ้านของควรเลยครับผมติดกันกับ บ้านเลยนะครับผม ก็อิ่มแล้วครับนี่ตอน ค่ำนี้ ให้อ้อย เยอะมากนะครับนี่ กินจนไม่หมดแล้วนะครับนี่โอ้โหเหลือเต็มเลยนะครับนี่ ดูครับ อ้อยที่น้องกินกินไม่หมดเลยนะครับ จะเหยียบทิ้งมากกว่านะครับผม ดู มีแต่ลำใหญ่ๆเลยไม่กินเอาเลยนะครับนี่ ดูครับ โอ้ ดูกองไฟครับผมก็มีควันอยู่อย่างเงี้ย ตลอดคืนแล้วครับผมเพราะว่าเป็นท่อนไม้ใหญ่นะครับ เราไม่ได้ใช้ท่อนไม้เล็กนะครับดูครับโอ้โห น้อง ถ้าได้ ก่อไฟให้โอ้ก็ได้นอนเลยนะครับนี่ กินอีกสักครู่ก็นอนแล้วครับ ดูครับ ยื้อกินอะไรโอ้ดึงอ้อยกินอย่างเดียวเลยครับอยู่ติด ดึงดึงมาแต่ไม่กินนะครับผม เพราะน้องอิ่มแล้วดึงเล่นนะครับผม แต่ รอบดึก น้องก็จะกินหมดนะครับผมตอนนี้ไม่กินนะครับผมกินแต่ปลายมัน แต่รอบดึกกินหมดแล้วครับ ตอนที่ลุกขึ้นมาช่วง เที่ยงคืนอย่างนี้ครับผม โอ้โห กองไฟ ของน้องโพเงิน น่าจะอบอุ่นมากนะครับเนี่ย ดูครับ มีน้ำตาด้วยนะครับวันนี้ สงสัยเมื่อคืนไม่ได้นอนนะครับก่อไฟ เพราะว่าควรก่อไฟกอง หนึ่งครับผม นี่ก็เป็นบ้าน เลยนะครับ อยู่ติดนะครับบางคืนก็เอามือมาตี หน้าต่างนะครับของพ่อควรนะครับผมช่วงเช้าๆครับผม แต่กลางคืนนี้เขาไม่ตีนะครับ ไม่รู้น้องเป็นอะไรตื่นเช้ามาในตีเลยครับผม เพราะมือของน้องนี่ถึง หน้าต่างของพ่อควรเลยนะครับ โอ้ บางบางวัน ก็ยุงเยอะครับผมแต่วันนี้ สองสามวันมานี้รู้สึกว่ามัน เอ้านะครับผมยุงเยอะครับอยู่ที่บ้านควรครับผมเยอะมากๆด้วยนะครับ ขนาดเราทายากันยุงให้น้องแล้วนะครับ ยังกัดได้นะครับ ดูครับทำอะไรกินอีกเนาะนั่นยื้อกินอ้อยอีกแล้วครับผม นอนลงกินอ้อยอีกแล้วครับผม ก็มีความสุขดีนะครับถ้าน้องได้มาผูกอย่างนี้ก็มีความสุขดีครับ เพราะว่า ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับ ดูครับ ดึงกินอย่างเดียวเลยกินถ้ากินหมดควรไม่ว่านะครับผม กิน <laughs> ทิ้งนี่ครับ ว่าดูท้อง ใหญ่มากแล้วครับนี่ท้องกลางเลย โอ้กองไฟกองนั้น ลุกดีมากเลยนะครับควรดีด้วย ดูครับท้องกลางเลยครับหันหลังให้ดูเลยนะครับผม ดูครับโอ้โหท้อง กินอิ่มมากเลยนะครับ ดูกองสับปะรด ของน้องครับผม กองใหญ่มากเลยนะครับ กินได้สองสามวันเลยครับ นี่ก็เป็นกองไฟกองที่สองของน้องนะครับ นะครับ โอ้โหดึงกินอีกแล้ว ดึงแต่ไม่กินนะครับกินแต่ปลายโอ้โหน้องพวงเงินนี่ ไม่สงสารพ่อควรไปเอามาเลยต้องกินทั้งลำด้วยนะครับ เป็นช้าง กินอ้อยดีนะครับช้างน้องพวงเงินนี่ครับ ไม่เรียกหญ้าครับผมกินได้ทุกอย่างครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามน้องพวงเงินด้วยนะครับกับขอบพระคุณครับผม